ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาวิ่งกันแล้วนะครับ ที่เก่านะครับพุทธมณฑลนะครับ นี่ก็ ถนนพุทธมณฑลสาย 4นะครับ ซ้ายมือก็คือสวนพุทธมณฑลนะครับ เมื่อกี้เราวิ่งมาแล้ว 4-5 กิโล ครับฝนมาแล้วครับ วันนี้อากาศอบอ้าวมาก ฝนครึมๆก็ไม่ตก ร้อนเลยทีนี้ ครับเราจะเดินทางกลับบ้านกันครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นสะพานลอยนี่ ครับ ออกกล้ามเนื้อขาหน่อย5 เมตรนะครับ สะพานนี้สูง5 เมตร เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศ บนสะพานนะครับ ดูครับ
กำลังกายชั่วคราว
นี่สวนพุทธมณฑล มาเลยไม่ดนนะครับ ไปกรุงเทพปิ่นเกล้านะครับเข้าเมือง นี่พุทธมณฑลสาย 4
ออกกำลังกายต่อ
บ้านเราอยู่ฝั่งโน้นนะครับ นี่ลงใต้ก็ได้ สมุทรสาครสมุทรสงคราม ครับไปเส้นนี้เลย ราชบุรีเพชรบุรี สายใต้นะครับ นี่ไปใต้นะครับ ไปใต้ใช้ เส้นนี้ได้เลย ทะลุถนนเพชรเกษมนะครับ ฝั่งนี้ก็ถนนบรม ไปได้เหมือนกัน
หยุดการออกกำลังกายชั่วคราว
ไปทางราชบุรีเพชรบุรีนะครับ เลี้ยวซ้าย ข้างหน้านะครับป้ายบอกนครปฐมนะครับ ไปใต้ได้เหมือนกันนะครับ
ออกกำลังกายต่อ
อันนี้วิ่งเรื่อยๆครับ ประมาณ5 กิโล6 กิโล ถนนพุทธมณฑลสาย 4ครับ นี่ก็ ร้านขาย น้ำสมุนไพรนะครับ น้ำสมุนไพร บำรุงกำลัง ครับ วัยรุ่นก็มาซื้อกัน เดี๋ยวจะพาเพื่อนไปดู บรรยากาศนะครับบรรยากาศ ข้างถนน พุทธมณฑลสาย 4นะครับ ครับใครจะมาเที่ยวพุทธมณฑลนะครับเนี่ย ขับรถผ่านถนนบรมพุทธมณฑลสาย 1สาย 2สาย 3เลยสาย 3ปั๊บ ให้มองป้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายนะครับมองป้ายนะครับ พุทธมณฑลสาย 4นะครับนี่ครับ เลี้ยวซ้ายมา
หยุดการออกกำลังกาย
เจอไฟแดงนะครับเลี้ยวขวาเข้าพุทธมณฑลนะครับ เผื่อใครอยากมานะครับ ศุกร์เสาร์ ตอนเย็นมาออกกำลังกาย
ออกกำลังกายต่อ 1:16:52 12 6 100.
พาครอบครัวมา นั่งปิกนิกกันนั่งเล่นกันนะครับพักผ่อน นี่ก็ ร้านอาหารไทยจีนนะครับ ฝนมามืดมาแล้วนะครับ จะทันถึงบ้านเปล่า นี่ก็ ครูสมทรงขนมเปี๊ยะนะครับเนี่ย ร้านขนมเปี๊ยะครูสมทรงนะครับ นี่ก็ติดเทศบาล ตำบลศาลายานะครับ ข้างหน้าก็เป็นร้าน ไก่ย่างโคราชนะครับ อารมณ์เลี้ยวสาย 4มา ซ้ายมือก็ไก่ย่างโคราชนะครับ นี่อะไรครับ เบเกอรี่นะครับขนมไทยเบเกอรี่ไอศกรีมนะครับ เลมอนไลท์นะ เลมอนลินอะไร ไก่ย่างโคราชนะครับ ร้านไก่ย่างโคราช แวะเซเว่นซื้อน้ำกินก่อน ครับ